สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับจังหวัดปัตตานีค่ะ ชื่อเรื่องว่าค่ายทหารเฮี้ยนมาหลายวิญญาณ คุณคิดว่าค่ายทหารที่ไหนน่ากลัวที่สุดในประเทศไทย ค่ายทหารที่ว่าน่ากลัวต้องเจอกับคนจริงถึงจะอยู่ได้ ผมเป็นทหารที่ปัตตานีมา7 ปี ปัจจุบันอายุ 20 กว่า มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2556 ประวัติศาสตร์ความสยองขวัญของค่ายที่ผมสังกัดอยู่ก็ถือว่าโหดหินพอสมควร เริ่มจากสร้างทับที่ของกูโบ หรือสุสานของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเดิม ตอนผมลงมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ตอนนั้นอายุ 19 ปี เพิ่งจบนายสิบมาใหม่ๆ ก็นอนกองร้อยก่อน2 เดือน เพราะต้องเข้าฝึกอบรมหลักสูตรนายสิบใหม่ พอ2 เดือนผ่านไปก็ได้บ้านพักเป็นของตัวเอง ผมเลือกบ้านที่อยู่ท้ายซอยสุดติดกับกำแพงค่าย เพราะอยากอยู่แบบส่วนตัว และต้องเรียนปริญญาด้วย จึงต้องการที่เงียบๆไว้อ่านหนังสือ ส่วนเพื่อนคนอื่น เขาก็เลือกบ้านพักที่ใกล้ๆกัน ส่วนผมเลือกบ้านพักที่อยู่สันโดษห่างไกลความวุ่นวาย วันแรกที่ขึ้นบ้านพัก รุ่นพี่ก็จัดงานเลี้ยงให้เป็นการต้อนรับน้องๆที่ขึ้นบ้านใหม่กัน ไอ้ผมก็ตามภาษาวัยรุ่น กินเหล้าเมายาพอตกดึกเริ่มเมาหนัก สักตีสองถึงตีสามงานเลี้ยงก็เลิก ผมก็เดินกลับมาบ้าน และก็เข้านอนทันที ไม่มีการจุดธูปหรือขออะไรทั้งนั้น คืนแรกก็เลยเจอดีก่อนเลย คือพอพ้อยจะหลับไปสักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนอยู่ปลายเท้าแล้วถามว่าผมเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ ผมรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คน ผมก็ตอบไปว่า ขอมานอนหน่อย มาทำงานที่นี่ มาปกป้องประเทศ แล้วผมก็ประนมมือบอกว่าขออยู่ด้วยคนนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็กรี๊ดใส่ผมทันที ผมก็ตกใจมากจนสลบไปเลย พอตอนเช้ารุ่นพี่ก็มาปลุกให้ไปอาบน้ำทำงาน แต่ผมก็ยังไม่อยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ว่าเมื่อคืนเจออะไรบ้าง เพราะกลัวโดนล้อ แต่มีรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาถามว่า เข้านอนบ้านใหม่เป็นไงบ้าง เจอรับน้องบ้างหรือเปล่า ผมเองก็ตอบทันทีเลยว่า ไม่ครับ เพราะเมาหนักมาก หลับไม่รู้เรื่องเลย วันนั้นก็ทำงานไปตามปกติ จนถึงเย็นเลิกงานมาผมก็ไปทานข้าว ทำภารกิจส่วนตัวจนเรียบร้อย และก็ถึงเข้านอน คืนที่สองนี่ค่อนข้างหนักเลย คือพอตกดึก ผมหลับไปแล้ว แต่เหมือนหนังที่กลับมาฉายวนซ้ำ แต่คราวนี้ไม่ได้มาตัวเดียว แถมมีลูกสาวมาด้วย เขาก็ถามคำถามเดิมเลย และยังมาว่าว่าทำไมผมถึงทำบ้านเขารก ทำไมไม่เก็บของให้เรียบร้อย แล้วก็ลากขาผม จากกลางบ้านจนถึงประตูหน้าบ้าน ตอนนั้นผมก็ได้แต่ประนมมือ บอกว่าผมขอโทษ ผมขอโทษ ตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงานปกติก็เริ่มไม่ไหวละ เริ่มปรึกษารุ่นพี่ว่าจะทำยังไงดี รุ่นพี่ก็หัวเราะแล้วตอบว่าเรื่องปกติของที่นี่ ใครๆเขาก็เจอกัน เดี๋ยวก็ชินไปเอง ผมก็งง แบบนี้ก็ได้หรอ พอเลิกงานปุ๊บ ผมก็จัดแจงซื้อเหล้าขาว ซื้อธูปมาไหว้ขอขมา ขอเข้าอยู่ในบ้าน ก็คิดว่าเส้นแล้วคงไม่มีอะไรหรอก พอทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อย จึงเตรียมเข้านอน แล้วคืนที่3นี้ อันนี้เริ่มหนักเลย ตกดึกแถวบ้านเงียบหมด ไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านพัก เพราะคนส่วนใหญ่จะไปทำงานที่อื่นกัน ไม่ค่อยได้อยู่ค่าย แถบนี้ก็จะมีผมแค่คนเดียวที่อยู่ คืนนั้นผู้หญิงคนเดิมมาอีกละ ทีนี้แกมานั่งหวีผมให้ลูกเล่นอยู่ปลายเท้าผมเลย ผมก็นึกในใจว่าอะไรนักหนาวะเนี่ย ก็เส้นไปแล้วไง นึกในใจว่าจะเอาอะไรอีกวะ ตอนนั้นผมแขวนพระไว้ทั่วบ้านเลย แต่เขากลับบอกว่าที่นี่เป็นบ้านของเขา มึงเอาพระไปแขวนไว้ทั่วบ้าน แล้วจะให้กูอยู่ตรงไหนของบ้าน ผมก็บอกว่า ถ้างั้นคุณอยู่ชั้นบนไป ส่วนผมขออยู่ชั้นล่าง เราทั้งสองไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกันอีก พอตอนเช้าผมก็เก็บพระที่เอาไว้ข้างบนบ้านลงมาไว้ชั้นล่างให้หมด ตามที่พูดกับเขาไป แต่มาคืนที่4ก็โดนอีก มันเล่นผมอีกละ จะมาลากขาผมอีก แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาห้ามไว้ เขาใส่ชุดขาวหน้าตาสะสวย เข้ามาห้ามผีสองตนแม่ลูกนั้นไว้ แล้วบอกว่าเด็กมันยอมทุกอย่างแล้วจะเอาอะไรอีก แล้วสองแม่ลูกนั้นก็หายไปทันที ทีนี้ผมเริ่มจะชินละ ถึงตอนนี้เริ่มไม่กลัวแล้วจะตัวอะไรก็มาเถอะ พอเข้าวันที่5ผมเกิดนึกถึงปู่ขึ้นมา จึงโทรหาปู่ และบอกแกว่าจะทำไงดี ไม่ได้นอนเลย เจอผีอิสลามกวนทุกวันเลยปู่ ปู่บอกว่าให้จุดธูป3ดอก นึกถึงปู่ พระคุณพ่อ พระคุณแม่ ครูบาอาจารย์ เตรียมขันธ์ห้าให้เรียบร้อย ก่อนนอนสวดมนต์ กำแพงแก้ว7ชั้น ตามด้วยคาถาชินบัญชร ถึงมันเก่งแค่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอก ปู่ก็ถามถึงตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่ให้มาว่าอยู่ไหน ผมก็ตอบว่าอยู่นี่แล้ว และปู่ก็ให้คาถาบทหนึ่งเอาไว้กำกับตะกรุดให้คุ้มกายเรา ปลัดขิกที่ปู่ให้มาให้คาดเอวไว้ตลอดจะช่วยได้ พอคืนนี้ก่อนจะเข้านอนผมก็เริ่มทำตามที่ปู่บอก เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาทั้งครอบครัวเลย มีพ่อแม่ลูกครบเลย เขามาขอผมว่าเขาอยู่ด้วยได้ไหม เขาสัญญาจะไม่ทำอะไรแล้ว ผมเลยตอบว่าเอางี้คนละครึ่งทาง งั้นคุณไปอยู่ที่จอมปลวกหลังบ้านแล้วกัน เดี๋ยวจะหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เวลาไม่อยู่บ้านก็เฝ้าบ้านให้ด้วย อย่าให้ของหาย ราวกับว่าพูดกับคน พอหลังจากนั้นคนกับผีก็อยู่ด้วยกันดี ผมเลี้ยงหมาไว้2ตัว หมาของผมชอบเดินไปหลังบ้านตอนกลางคืนแล้วเห่า เชื่อว่าหมามันคงเห็นพวกเขานั่นแหละ แต่ก็ไม่มีอะไร ยังมีเรื่องแปลกๆเวลาผมไม่อยู่บ้าน เช่น ลาพัก คนที่ผ่านบ้านก็จะรู้สึกแปลกใจ เพราะเขามักเห็นเงาคนเดินไปเดินมาในบ้านอยู่เสมอ ยิ่งหากวันไหนที่เป็นวันสำคัญของอิสลาม จะได้ยินเสียงคนตอกตะปู ลากตู้ลากเตียงตลอด บางทีทำงานมาเหนื่อยๆจนต้องตะโกนบอกให้เบาๆหน่อย จะว่าไปแล้วค่ายนี้เหมือนจะมีอาถรรพ์อยู่ทุกๆปีที่จะต้องมีคนในค่ายตาย ไม่ใช่แก่ตาย แต่ตายในบริเวณค่ายด้วยวิธีต่างๆ เช่น ยิงตัวตายมั่ง ที่ผ่านมาน่าจะ 2-3 ศพแล้ว และก็มีกำลังพลของหน่วยรบพิเศษในค่าย ที่ทำการกระโดดร่มประจำปีพลาดตายแทบทุกปีก็มี บางทีถ้าไม่ตายก็ต้องมีเจ็บสาหัส อย่างปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดก็กระโดดร่ม ร่มไม่กาง ตายข้างกองร้อยผมเลย พลทหารที่กองร้อยก็มักบอกว่าเห็นดวงวิญญาณอยู่เป็นประจำ คนที่ตายเขายังไม่ไปไหน พวกวิญญาณยังอยู่นี่เยอะ อย่างปีที่กระโดดร่มไปเกี่ยวกับสายไฟ โดนไฟช็อตสาหัส บ้างก็ลื่นล้มในห้องน้ำ หัวฟาดพื้นตาย หลายคนคงคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นอุบัติเหตุ แต่ผมว่าคงไม่ใช่ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ มีคนสังเวยทุกปี ปีไหนพีคๆก็ 3-4 ศพ และอีกอย่างหากใครชอบทางอาคม ไสยศาสตร์ อยากเลี้ยงผีเลี้ยงกุมาร เลี้ยงควายธนู ที่ค่ายนี้ก็มีคนเล่นแนวนี้อยู่เหมือนกัน เจอดีมาหลายราย สุดท้ายกองพันผมจึงได้ตั้งศาลที่หน้ากองพัน เพื่อหวังว่าช่วยลดเรื่องร้ายๆพวกนี้ลงได้บ้าง แต่ก็ยังมีพวกพลทหารโดนผีหลอกจนเป็นบ้าก็มี มันบอกว่าผีหลอกแต่ไม่มีใครเชื่อ มีแต่คนหัวเราะมัน แต่ผมเฉยๆ เพราะไม่รู้จะช่วยยังไง ทุกวันนี้พลทหารคนนั้นก็ปลดประจำการไปแล้ว อาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าค่ายนี้มันเฮี้ยนแค่ไหน ว่างๆ ช่วงดึกๆ ก็ลองมาขับรถที่นี่เล่นดู คงไม่ต้องบอกพิกัดที่แน่ชัดก็ได้ เพราะในจังหวัดนี้คงมีไม่กี่ที่ ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องราวของวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa และก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอนด้วยนะคะ วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ